สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้กำลังอยู่กับ Runner Journey ใน Trail เขากระโดง Trail ครับ สวัสดีครับ เราพามาอยู่ที่ T-Rex นะฮะ พาไปดู ว้าว ฝนตกทั้งวัน T-Rex เป็นโรงแรม ในบุรีรัมย์นะฮะ เราพามาดูห้องใหญ่โตมาก แล้วก็ มีขึ้นว่ะ ไปดู ที่ว่าห้องข้างบนเป็นยังไง โอเค นี่คือวอเตอร์นะวอเตอร์สวัสดีครับ โอเค อันนี้เป็นห้องชั้น2นะ ฝนตกทั้งวัน ห้องใหญ่มากเลย ก็ขอบคุณ พี่ไก่นะ คุณหมอคมกิจที่ให้เรา พักที่ที่แบบว่า พิเศษจริงๆนะเนี่ย โอ้โห นี่ห้อง นี่ห้อง โอ้โห เราไปดูเดี๋ยวว่าเราบูชาบิบกันอยู่21 โล สำหรับ21 โลก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง เรา จะใช้ตัวนี้ครับ Hoka Speed Ghost 4 นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว Y นะครับ ใส่เผื่อไว้แบบว่า โอ้โห ความดีของ Speed Ghost 4 ก็คือ ความหนานุ่ม cushion ให้มาแบบเต็มๆ แล้วก็การเกาะพื้น ของ Vibram นะฮะ มันคือสุดละนะฮะ ต้องยอมรับว่า Vibram เกาะพื้นดี อันนี้คืออันที่1นะฮะ เสร็จแล้วเราใช้ถุงเท้านี้ถุงเท้าลาย ไม่มีอะไรมากของมูจินะฮะ ใส่เพื่อความเพลิดเพลินเป็นลายนะฮะ แล้วก็ กระเป๋าเป้นะ ไกลาด เป้น้ำไกลาดเบา และมันบาง เนี่ยครับ ใส่ หนีบ มือเดียวทำยากว่ะ เนี่ยก็หนีบ วิธีการก็คือใส่นี่ครับ โอเค เสร็จแล้ว จะทำให้มันกระชับด้วยการกดปุ่มตัวนี้ ถ้าตอนนี้มันดึงออกอยู่ใช่ไหม ดึงออก ก็กดลง แปะแปะ ดึงออก กดลงแล้วก็หมุน หมุนเพื่อรัด ก็ประมาณนี้ก็พอ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ขวดนิ่ม นะ ขวดนิ่มลงไป แต่เราลืมเอาขวดนิ่มมา มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็มีเจล3ซอง ตอน10โลซองหนึ่ง แล้วก็ตอน15โลซองหนึ่ง คิดว่านะ บีบนี้เบอร์นี้นะฮะ แทงหวยได้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้า ตัดภาพมาอีกทีตอนเช้า Easy น่าจะเละนะ เชื่อไหม ไม่เชื่อ ตกปล่อยๆมันตกต่อเนื่องนะตกตั้งแต่เมื่อคืนนะ แต่ก็เบาแล้วเบาลงแล้ว มีกล้อง มีบิ๊ก เปลี่ยนชุดก่อน เละแน่ๆวันนี้ นี้ใช้ Speed Ghost นะฮะ แต่ว่าเรากลัวฝนตกอะ แต่ ชุดเก่งไหมเจ๋งไหม เราเตรียมชุดเรียบร้อยแล้ว นะ กินข้าวเรียบร้อยแล้วด้วย 4:38 ตี 5จะออกจากที่นี่นะฮะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้กำลังอยู่กับ Runner Journey ใน Trail เขากระโดงเทรลครับการเตรียมพร้อมไปเจอฝน แต่ถ้าไม่เจอฝนเราก็ใส่ชุดธรรมดา เราก็ถอด ฝนตกทั้งคืนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ตี 52ใส่หมวกนี่นะ มืดครับเพราะว่า ไม่มีไฟแล้ว เอาไงดีวะตี 5:40จะเริ่มแล้วครับจะเริ่มแล้วครับ
8 7 6 5 4 3 2 1 ไป
1 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ พามาเที่ยว ที่เขากระโดงนะฮะเขากระโดงเทรลวันนี้ชุ่มฉ่ำฝนไม่ตก เพราะว่าตกไปแล้ว3 วัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันบน ทางขึ้นเขานะเราค่อยๆไป ขึ้นเขากระโดงครับผม ค่อยๆเลาะขึ้นไป เนี่ยยังไม่ถึงกิโลแรก ก็เหนื่อยแล้ว โอ้ย เราไม่น่ารอดว่ะ เสียงหอบ นี่คือเสียงจริงไม่ได้แกล้งทำ